สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะ วันนี้นะคะเจอโอนะคะโอก็มีคลิปนะคะ หรือว่าชุดแต่งค่ะ จะมานำเสนอลูกค้านะคะ วันนี้นะคะเป็นในรุ่นของ Ranger XLT 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะสั่งตรงจากออนไลน์นะคะ ตัวนี้สั่งมาจากภาคใต้เลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าขึ้นมารับรถพรุ่งนี้นะคะ ที่โชว์รูมแล้วก็สั่งตกแต่งเองหมดเลยทั้งคันนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะว่าจะแต่งออกมาได้โดนใจลูกค้าทุกๆท่านขนาดไหนนะคะ รุ่นนี้ขอกระซิบแจ้งนิดนึงนะคะ ว่าเป็นรุ่น Ranger XLT 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 92,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual นะคะคันนี้เลยนะคะ อยู่ที่ด้านหลังโอนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 857,000 บาทเท่านั้นเองสีดำอยู่ด้านหลังโอนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ ก็เป็นชุดแต่งอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ยอดฮิตมากๆณตอนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือชุดหน้า Raptor Wide Body นั่นเองนะคะ ตัวนี้ Raptor นะคะของโอนะคะ ก็จะประกอบด้วยกระจังหน้านะคะ ถ้าลูกค้าสั่ง Wide Body Raptor นะคะ ลูกค้าจะได้แบบนี้เลย สีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านบนแบบนี้นะคะ 3 จุด ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเอาสีขาวหรือว่าสีส้มแบบนี้นะคะ อันนี้เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ก็คือนี่เลย กันชนทั้งแถบนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ แก้มเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ ระหว่างไฟ อันนี้เราก็ทำใหม่ให้กับลูกค้าหมดเลยนะคะ โดยการที่โอก็ยกของเดิมกันชนหน้าเดิมของลูกค้านะคะ ส่งคืนลูกค้าเราก็หล่อรูปขึ้นมาใหม่นะคะก็คือแปลงให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาค่ะ ให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวกันชนด้านหน้าจะทำเป็นสีดำด้านค่ะ สวยไหมคะ ตัดกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำด้าน กันชนด้านหน้าสีดำด้าน แต่ว่าในส่วนของแก้มข้างแล้วก็ วายบอดี้นะคะ จะเป็นสีดำเงานั่นเองอันนี้ก็ดูสวยลงตัวเลยนะคะ ตัว วายบอดี้ ของโอเนี่ยเลย ลูกค้าจะเห็นได้ว่ายื่นออกมาซ้ายขวาเท่ากันเลยนะคะ บอดี้รถออกมาประมาณ 2 นิ้วนั่นเองนะคะ วายบอดี้ ยื่นจากไฟหน้าเนี่ยค่ะลูกค้าสังเกตง่ายๆ จากไฟหน้าไฟท้ายนะคะ ยื่นโป่งข้างออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้ด้านล่างนะคะ แข็งคันนี้ก็อยากทำแบบแรปเตอร์เลยนะคะ ก็จัดทำเป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้เลยด้านล่างเนาะมีไฟตัดหมอกมาพร้อมอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้ XLT ของเรามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะในส่วนของไฟหน้านะคะตัวนี้นะคะเป็นไฟเดิมของรุ่น XLT อยู่แล้วนะคะโอไม่ได้ทำการแปลงนะคะเพราะลูกค้าแจ้งว่าไม่รับนะคะ ก็เลยไม่ได้แปลงให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวข้อไฟหน้าตัวนี้นะคะโอก็จัดให้เลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งชุด วายบอดี้หน้าแรปเตอร์นะคะ ก็จะได้นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ สีดำด้านเข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะโป่งข้างแล้วก็ซุ้มล้อตัวแก้มตัวนี้เราก็จะทำใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของตัวด้านล่างนี่เลยค่ะ มาดู มาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างเช่นทุกคลิปเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าจัดทำเป็นชุด วายบอดี้ นะคะ โอจะแถมเป็นแม็กยางนะคะ ขอบ 20 ให้กับลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ ตัวนี้เลยก็จะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ มีลายให้เลือกลูกค้าสามารถเลือกออฟเซ็ตของความลึกได้นะคะ ว่าจะเอาให้ล้นมากล้นน้อยเท่าไหร่ได้นะคะ อันนี้คือลบ 44 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ โอแถมตามโปรนะคะ ก็จะเป็นยางของ MT นั่นเองเนาะเป็นยาง 33 หน้ายางนะคะ จะอยู่ที่ 33คูณ12.50 เป็นยางขอบ 20 เป็นยาง MT นะคะ ก็คือเป็นดอกยางค่อนข้างใหญ่ที่ไว้ลุยโดยเฉพาะเลยนะคะ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญค่ะโอทำการยกให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ 2 นิ้วนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการเลี้ยวนะคะ ของลูกค้าจะได้เลี้ยวได้อย่างคล่องตัวนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ยางยี่ห้ออื่นนะคะ อันนี้ก็แจ้งได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องเพิ่มตังค์เนาะอันนี้แต่โอสามารถจัดหาให้ได้เลย อันนี้แจ้งโอมาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ คันนี้ไม่ใช่ Raptor X นะคะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ของ Raptor X ที่โอสามารถนะคะนำมาใส่กับรถ XLT ได้ แล้วก็เหมือนด้วยเลยนะคะ นี่เลย ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะว่าอยากได้สติกเกอร์แบบไหนนะคะ อย่างเช่นคันนี้ก็จัดเป็นของ Raptor X เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ด้านข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็มาครบเลยเป็นสติกเกอร์สาดโคนนะคะคำว่า Raptor แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงให้ด้วยนะรวมถึงด้านบนหลังคาด้วยนะคะ ตัวนี้โอก็เก็บงานให้เรียบร้อยเหมือน Raptor เลย ด้านท้ายฝาท้ายกระบะก็มีนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นสติกเกอร์แบบเดียวกับ Raptor X เลยนะคะ ที่มาใส่กับตัวชุด Wide Body Raptor ของ O ในรุ่น XLT นั่นเอง ชมความเท่ของสติกเกอร์ไปแล้วนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ยังไม่หมดนะคะ โอยังแถมเป็นชุดครอบนะคะ ที่เป็นเบ้ารองมือให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ รวมถึงกันสาดด้านบนแล้วก็ราวหลังคาด้านบนนะและหลังคาของโอนะคะ ไม่มีการเจาะหลังคาเลยนะคะ อันนี้ใช้การยึดกาว 3M แล้วก็ยึดซิลิโคนให้อย่างแน่นหนาเลยนะคะ แล้วก็มาถึงในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ชุดนี้ก็จัดเต็มให้กับลูกค้าอีกแล้วค่ะ นี่เลย ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวนี้โอเลือกเป็นโคมตัว U ให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟตัว U นั่นเอง เป็นโคมสีใสนะคะ ตัวนี้ลูกค้า แล้วก็เป็นไฟตัว U นะคะ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะขึ้นเลย เปิดไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟเบรกจะขึ้น ตรงนี้แล้วก็ไฟถอยนะคะ ก็จะขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือครบเลยสวยมากๆเลยนะคะ เป็นโคมใสนะคะ ซึ่ง match กับตัวชุด วายบอดี้ เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวฝาครอบท้ายนะคะ อันนี้ก็จัดเต็มให้กับลูกค้าด้วยค่ะครอบฝาท้ายให้กับลูกค้าเป็นตัวหนังสือ FORD นะคะ สีดำเงานั่นเองรวมถึงนี่เลยสปอยเลอร์อันนี้ก็แถมให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาแถมให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะ ลูกค้าอยากได้ความเป็น Raptor เนาะอยากได้แบบเหมือน Raptor ตัวแม่เลยค่ะ ก็เลยใส่กันชนเดิมของตัว XLT ของเรานี่แหละค่ะ ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็แข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นเหล็กนะคะ ลูกค้าแข็งแรงมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนั่นเองเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ แน่ๆยังไม่หมดนะคะอย่าเพิ่งไปด้านท้ายยังไม่หมดนะคะสิ่งหนึ่งนะคะที่โอแถมให้กับลูกค้านะคะเกือบทุกคันเลยก็ว่าได้ที่รับสายตาลูกค้านะคะแต่ว่ามีประโยชน์มากๆนี่เลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะยกได้สบายมากเลยอันนี้เบาจริงๆค่ะลูกค้านี่อยากจะนำเสนอลูกค้าให้ติดนะคะโหนี่ช่วยผ่อนแรงลูกค้าได้เยอะมากๆเลย และก็จบไปแล้วนะคะอีกหนึ่งคลิปนะคะที่โอนำมาให้กับลูกค้าเลือกนะคะพิจารณาในการซื้อรถนะคะเป็นชุดแต่งที่ไว้พิจารณาในการซื้อรถของโอนะคะถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้แรปเตอร์แท้ๆเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะแต่งได้เหมือนมากๆนะคะสามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นนี้นะคะด้านหลังโอที่โอรีวิวไปนะคะในคลิปนี้ฟรีให้ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทาง LINE แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไปให้นะคะโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะโอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดการรับชมคลิปของโอนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ